พร้อมยังครับ
เหมยเหมยพร้อมแล้วเหมย เหมยเหมย
อ๋อนี่อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับการตกปลานะครับนี่โชว์เฉย
นี่นี่อ่างอ่างเทสเหยื่อ
เวลาเราจะ test เหยื่อปลอมเราก็
เนี่ยมันแซะกับปลาทอง
นี่ครับตกปลาทองนะครับ ไม่โฆษณาอู่ให้เขานิดนึงฮะอันนี้นะครับคอพ่นสีครับ รถเคนเราก็ทำครับ ไม่เกี่ยวนะ นี่เราใช้ นิสสันเซฟิโร่ครับคันนี้จับมา แสนห้านะครับ แต่ว่า ซ่อมไปสองแสนแล้ว ตอนนี้เราก็ออกมาจากอู่แล้วนะครับ ก็กลับรถครับมุ่งหน้าเข้าไปเขาเรียกอะไรนะ พันท้ายป่ะ
จุดชมวิว
จุดชมวิวที่เขาไปดูปลาโลมากันนะแถวอะไรนะวัดอะไรนะ วัดสากรนะครับ ไม่รู้นะหน้าตาวังเป็นไงนะครับจากที่เขาบอกเล่ามา แต่ในนี้บ่อเยอะครับวังเยอะครับ นี่นะครับ เป็น วัดสหกรณ์นะนะครับ วัดสหกรณ์นะครับเดี๋ยวเรา รอเพื่อนอีก สองคนนะครับนัดไว้ที่นี่หาร่มไม้จอด นี่ครับตกลงเรากลับรถแล้วครับเพราะว่า มัน มันตกลงมันสหอะไรนะ
สหธรรม
สหธรรมนะครับไม่ใช่สหกรณ์นะครับ แต่มันมีวงเล็บนะทางนู้นเขาแจ้งมาว่า วัดสหธรรมเนี่ยมันมีวงเล็บว่าสหกรณ์ในด้วยเออ นี่ความรู้ใหม่นะครับใครที่ดูคลิปอยู่นะครับอย่าลืมนะครับมีสองสหกรณ์นะครับไม่งั้นจะ ไม่งั้นจะหลงแบบเรานะครับ
สหกรณ์การเกษตร
<laughs> มีสองสหกรณ์นะครับโดยวัด อะไรนะ
สหธรรม
สหธรรมของแท้นะครับ ไม่ใช่สห ไม่ใช่สหกรณ์นะสังเกตโอ่งครับสังเกตโอ่งแล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาตามโอ่งเข้ามา
ไม่เรียกโอ่งเขาเรียกบาท
อ๋อบาท บาทนะครับบาทสีทองครับบาทสีทองนี่เรียง
เอาโอ่งมาตัดโอ่งมาตัดตูด
เทไปหมดเลยครับนี่ครับแล้วก็ข้างในครับทางก็ประมาณนี้ครับ ยังไม่เห็นหมายนะครับ
โอ้ประมาณนี้แหละไม่ดูท่าแล้ว
แล้วก็มีนิสสันมาร์ชโหลดโหลดที่นำไปอยู่คันหนึ่งครับ
จบจบ อย่างนี้จบ เต็มเต็ม
นี่ครับใครที่จะเอารถเข้ามานะฮะ
มีลาบด้วย หมดกัน
<laughs> อันนี้เราทำได้เพราะว่า เจ้าของรถเป็นเจ้าของอู่สีนะครับ นี่ครับนี่ครับ
สัตว์
จะเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โหได้ยินเสียงหลังเมื่อกี้สัตว์
อื เสียงขูดนะครับ โอ้ยใครจะมาก็นะครับ
หลังสิบแปด
เป็นไปได้ก็
ฝนตกนี่กูไม่ออกกูนอนนี่เลยนะเนี่ย
นอนนี่ นี่ครับคุณนกนะครับวันนี้พาเรามาที่ไหนครับ
เนี่ยพี่วาง
ตกลงวัดอะไรนะ
วัด วัดอะไรวัดอะไรนะ
ภาษาธรรมนะนี่ครับบรรยากาศนะครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
แนะนำหน่อย
อ่ะครับสวัสดีครับผมหนุ่มครับ
ที่เขาถ่ายคลิปอยู่
พามาตกปลาครับ
นี่ กางเต็นท์นี่กางตรงไหนได้บ้างครับ
ถ้ากลางเนี้ยกลางเนี้ยได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เปิดน้ำท่วม
ใช่ครับพื้นที่กางเต็นท์นะประมาณนี้ นะครับที่นู่นปลาก็มีอยู่ทั่วบ่อนะครับ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ครับ
Popper สิบเอ็ดเซนนะดูเทียบกัน
บังเหยื่อไว้ครับเดี๋ยวเขารู้ปลาเล็ก เอาไปปล่อยเลยครับไปไปไปไว้ในนู้นเลยครับวันนี้แล้วครับของเราก็เตรียมมาครับมีเปนะครับมีกระติกน้ำแข็งลังโฟมอะไรอะไร มากันเยอะเลยครับแต่ยังไม่ได้ค้างครับวันนี้ จะลองตีแบบว่าให้ดูหน่อยครับ popper ครับ แล้วแบบกินเลยครับ นี่ครับเราใช้ popper ของ
ตีโค้กตีโค้ก
โยซูรินะครับเดี๋ยวดูอาการของ
อุ้ย นั่นไงกินเลยเห็นไหมล่ะ
อ้าวชิบหายแดกเลย
ผมไม่เล่นไม่
ยังครับยังยังครับไม่ครับไม่ครับ
เอาแล้วโอ้โห ยู แอลคันนี้สมศักดิ์ศรี
เป็นไงครับยู แอล แต่คันไม่ค่อยลงเท่าไหร่ครับปลาตัวเล็กครับ
ลงแล้วสมศักดิ์ศรีเป็นไง
นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ กุเลาแว้นนะครับ
โอ้เต็มคำเลยอ่ะ
กุเลาแว้นครับกุเลาแว้น โอ้โหเดี๋ยวก็ดูครับไม่นานแล้วครับเดี๋ยวก็เต็มแล้วครับเดี๋ยวก็เต็มกระชังครับไม่หมดแล้วครับเนี่ย <coughs> ทีมงานกุเลาแว้น นี่ครับ ตอนนี้เริ่มกินผิวน้ำแล้วครับเมื่อกี้หลุดไป
เยอะครับหลาย
หลุดไปเป็นโหลแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับเวลากินมันอาการนี้นะครับกินผิวน้ำนะครับกุเลานะครับ
นี่ ไง ไง
ขนาดตัวนิดเดียวนะครับ เขาเอาเอ่อพวกคัน ยู แอล อะครับมาเล่นฮะ ถึงจะมันนะครับ ลอกสักประมาณ
เบอร์พัน
เนี่ยครับเบอร์พันอย่างเงี้ยครับ สนุกครับ ก็ไม่ได้ปล่อยนะฮะถึงจะเล็กเราก็ไม่ได้ปล่อยนะครับเพราะว่า <laughs> เรา <laughs> เพราะมันเยอะมันก็แกงในหม้อหนึ่งเหมือนกัน <laughs> นี่ครับวันนี้เราเอาคัน คัน ยูแอล
ยู แอล
มาลองครับเวทอ่ารู้สึกจะเป็นสามแปดใช่ไหมมา
เวทสาม
ที่อ่าตรงนี้เขาเรียกอะไรนะฮะ
อ่า
วัด
วัดสหธรรม
วัด วัดอะไรนะ
วัดสหธรรม
วัดสหธรรมนะครับวัดสหธรรมเข้ามาข้างๆเลี้ยวเข้ามาแต่ว่าเป็นคนอื่นเข้ามาตกไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวโดนลูกซองนะครับถ้าจะมาก็นัดกันก่อนนะครับวันนี้เรามาลอง test ดูปลาเขาไม่ได้เลี้ยงครับเป็นปลาธรรมชาติใช่ไหมฮะเป็นปลาธรรมชาตินะครับแล้วก็ลองตีดูแล้ว ประมาณชั่วโมงบวกลบเนี่ยเราได้กุเลาเป็นเป็นสิบเลยครับแล้วก็ แต่ไซส์มันยังเล็กอยู่ถ้าอีกสักสามเดือนจากนี้เดี๋ยวก็คงได้ สู้เบ็ดมันกว่านี้แล้วก็เพราะฉะนั้นวันนี้ถูกคิวด้วยครับหยิบคัน ยู แอล มาเล่นกันก็สนุกครับ นะครับเพราะว่า ยังไงก็เดี๋ยวติดตาม ทริป on tour นะครับของกลุ่มคนค้นหมายนะครับวันนี้พอดี ไม่ได้มีเพื่อนแอดมินมาด้วยนะครับมาคนเดียวมาถ่ายทำดูก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จะจัดทริปนะครับก็มีอาจจะมีมากางเต็นท์นอนกันนะครับแล้วก็ทำอาหารกินกันเพราะพี่ที่นี่เขา ดูแล take care ดีมากครับ
ดีครับ
เมื่อกี้นี้แอบไปตีตรงไหนมาผมตามคุณไม่เจอเนี่ยคุณนก
หัววังครับพี่
ตรงไหนนะ
ไปรีบๆนู่นนะครับ นู่นเสาไฟฟ้านู่นน่ะ
<laughs> ได้กลับมาเท่าไหร่ครับ
สองโลพี่
<laughs> แถวบ้านเขาเรียกสองขีด นี่ครับกุเลาแว้นเหมือนกันแต่ว่าถูกตากแห้งมาแล้ว
<laughs> แดดเดียวด้วย
<laughs> นะครับหมานไหมครับคันผม
หมานพี่
สุดยอดนะวิลลี่ฮิลนะ
ยอด
แปดฟุตเจ็ดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรา เย็นๆเราจะมาลองตี popper ดูอีกที ว่าที่ตรงประตูน้ำเย็นสุดยอดเลย ตอนนี้ ได้ข่าวว่าตรงนี้มาอีกตัวครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหกินป๊อปครับ นี่ป๊อปของอะไรเอ่ย แจ็คออ สวยครับสวยครับของไฟครับเดี๋ยวมืดๆก็ต้องก่อแล้วครับไล่ยุงโอ้โหนี่ครับ ชดช่วงชัชวาลครับ สุดยอดครับไฟ เพราะว่าไล่ยุงด้วยนะครับแล้วก็อากาศเย็นมากครับก็เลยต้องก่อไฟนี่ครับเป็น ซุ้มนี่ครับพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วครับตอนนี้บรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ภาพก็จะถ่ายไม่ได้แล้ว นะครับ นี่ครับอย่างที่เห็นก่อกองไฟกันแล้ว มันมืดแล้วครับเดี๋ยวเราจะถ่ายทำไม่ได้แล้วเราก็ปิดทริปทริปนี้ไว้เลยครับว่ามา test ดูครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะเป็นวันสองวันนี้นะครับเดี๋ยวนัดแอดมินคนค้นหมายมา ตากอากาศครับคิดว่ามาตากอากาศอย่าไปคิดว่าตกปลาครับเพราะว่าปลาก็ไซส์ก็แค่นี้กุเลาเยอะครับกลางคืนมีปลาใหญ่เลยครับเดี๋ยว ยังไงติดตามดูทริปหน้าครับเดี๋ยวทริปนี้ผมปิดทริปไว้เท่านี้เลยแล้วกันขอบคุณครับ